สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ 097-019-5618 แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยนะครับ ที่เราจะได้ มาศึกษา มีด วาระพิเศษวัดสร้างเอง ที่เรียกได้ว่าหายากสุดๆและถือว่าเป็น รุ่นที่อยู่ในอันดับต้นๆนะครับที่มีผู้เสาะแสวงหากันมาก แล้วก็หายากสุดๆนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอเทพศาสตรารุ่นมหากาฬปี 60 แต่ทีนี้ก็จะเป็นมีดมหากาฬปี 60 ทั้ง 3 ขนาดเลยนะครับ มีดมหากาฬเนี่ยจะสร้างแค่ 3 ขนาดอย่างที่เห็นโดยเรามาเริ่มกันที่ขนาดแรกเลยนะครับนั่นคือขนาดสลิกา 1.5 นิ้ว นะครับ แต่ทีนี้ก็จะเป็นนะครับมีดขนาดสลิกา 1.5 นิ้วนะครับ ยาวรวมประมาณ 3 นิ้วด้ามตัดนะครับ ใบของมีดเนี่ยตอกลายยันครูแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลัง นะครับ ต่อโค้ดแล้วก็หมายเลขทุกเล่มนะครับเราก็สร้างน้อยนะครับเพียง100เล่มเท่านั้นนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้พญางิ้วดำฟ้าผ่ายืนต้นตายพราย ถือเป็นของดีของธนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ นำมาใช้แทนงากำจัดงากำจาย ซึ่งเป็นของหายากสุดๆนะครับ ทุกเล่มนะครับจะอุดกันมีดด้วยตะกรุดแผ่นเงิน 99.99% นะครับ โดยหลวงพ่อเนี่ยท่านเมตตา ลงลายมือจาน ให้ทุกดอกด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ มวลสารก็ ถือว่าสุดๆนะครับมีดปีเก่าปีลึกเนี่ยนะครับมวลสารถือว่าสุดยอดนะครับ ใบเนี่ยเป็นเหล็กช่อฟ้าศาลาโบสถ์เก่า อายุหลายร้อยปี จึงมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ส่วนขนาดที่2ก็คือขนาดปากกา นะครับใบ 2.5 นิ้วยาวรวมประมาณ 5 นิ้วด้ามจำปี นะครับ ใบเนี่ยเป็นเหล็กช่อฟ้า โบสถ์เก่าอายุหลายร้อยปีนะครับตอกลายยันครูแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังนะครับ ต่อโค้ดก็หมายเลขทุกเล่มนะครับ แล้วก็สร้าง100เล่มเท่านั้นนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้กุฏิเก่าหลวงพ่อกันหลวงพ่อนกวัดเขาแก้ว2481นะครับ ก็จะอุดกันมีดด้วยตะกรุดแผ่นเงิน 99.9% นะครับจานลายมือหลวงพ่อแท้ๆทุกเล่มนะครับ ส่วนเล่มนี้ก็ถือว่าพิเศษนะครับมีรอยจานที่ฝัก แล้วก็แหมหลายจุดเลยนะครับดูเข้มขลังมากๆเลยนะครับ มวลสารมีดเก่าๆปีลึกเนี่ยนะครับหลวงพ่อท่านควบคุมการบรรจุมวลสารเอง อยู่แล้วนะครับนะครับนี่ มีดเก่าๆเนี่ยจะได้ในเรื่องของมวลสารด้วยนะครับ ส่วนอีกขนาดก็จะเป็น ขนาด 5 นิ้วนะครับ ใบเป็น เหล็กช่อฟ้าโบสถ์เก่าอายุหลายร้อยปีเช่นกัน นะครับใบขนาด 5 นิ้ว ยาวรวมประมาณ 10 นิ้วนะครับ ตอกลายยันครูแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลัง นะครับ ต่อโค้ดแล้วก็หมายเลขทุกเล่มนะครับ รายการนี้จะสร้างน้อยกว่าเพื่อนนะครับ คือสร้างแค่ 60 เล่มเท่านั้นนะครับ บรรจุ ตะกรุดเงิน 99.99% นะครับจานลายมือหลวงพ่อแท้ๆนะครับ ด้านและฝักเนี่ยทำจาก ไม้กุฏิเก่า หลวงพ่อกันหลวงพ่อนกวัดเขาแก้วนะครับ พิเศษนะครับเล่มนี้นี่มีรอยจานยัน ที่ฝักแล้วก็แม้หลายจุดเลยนะครับดูเข้มขลังมากๆนะครับ มวลสารก็เหมือนกันนะครับ เป็นของดีของเก่านะครับในเรื่องของ นะครับสำหรับมีดปีลึกเนี่ยจะได้ในเรื่องของมวลสารเนี่ยถือว่าเด่นนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นั่นเองนะครับที่ หลวงพ่อนำไปทำน้ำมนต์เพื่อลดล้างอาถรรพ์ต่างๆในคราวที่สร้างมีดพญาเหล็กถันรุ่นแรกปี 61 นะครับ ก็คือสร้างมหาการเสร็จพอปีถัดไปก็ สร้าง พญาเหล็กถันรุ่นแรกปี 61 นะครับแต่ด้วย ความที่มีวัตถุอาถรรพ์ต่างๆเยอะแยะมากมาย ทำให้ผู้ที่สร้างมีดเนี่ย พบเจอสิ่งแปลกๆนะครับ จึงทำให้การสร้างมีดในปีนั้นนี่เสร็จช้านะครับ จึงมีคนไปกราบเรียนหลวงพ่อหลวงพ่อก็ได้นำมีดรุ่นนี้เลยนะครับ ใบเป็นเหล็กช่อฟ้าเนี่ยนะครับ มาทำเป็นน้ำมนต์รดล้างอาถรรพ์นะครับเพื่อให้มีการจัดสร้างมีดจนแล้วเสร็จนะครับไม่งั้นนี่ไม่เสร็จเลยนะครับ แล้วหลวงพ่อก็ได้ทำการปลุกเสก นะครับนี่มีดเหล็กอาถรรพ์เนี่ย จึงมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเนื่องจากวัตถุอาถรรพ์ต่างๆนั่นเองนะครับเมื่อนำไปเสกโดยสุดยอดของพระเกจิอาจารย์เนี่ย นะครับที่มีพุทธคมสูงเนี่ยมีดจึงมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ สำหรับมีดมหากาฬ ปี 60 เนี่ย จึงถือได้ว่าเป็นสุดยอดมีดในตำนานประสบการณ์วัดห้วยด้วนนะครับที่เล่าขานกันมายาวนานนะครับ ดังนั้นนาทีนี้ถ้าเทียบเล่มต่อเล่มนะผมบอกเลย นะครับ อันดับหนึ่งเนี่ย ต้องยกให้เป็นมีดไตรมาสนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนก็ช่าง ถ้าสเปคเดียวกัน นะครับไม่ใช่แบบพิเศษที่เป็นด้ามงาหรืออะไรนะเอาเป็นสเปคเดียวกันนะครับด้ามไม้ฝักไม้อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบราคากันเนี่ยอันดับหนึ่งผมยกให้เป็นไตรมาสนะครับ อันดับสองก็คือมหากาฬเนี่ยแหละครับเพื่อนๆดังนั้นนี่นาทีนี้นี่ มหากาฬเนี่ย ราคาไป นะครับไล่จี้ ไตรมาสปี 60 แล้วนะครับดังนั้นนี่อันดับหนึ่งคือไตรมาสปี 60 อันดับ2คือมหากาฬปี 60 นี่แหละครับ อันดับ3ก็จะเป็นเสา5นะครับ อันดับ4ก็จะมาเป็น8รอบ อันดับ5นะครับน่าจะเป็นหอฉัน แล้วก็หอระฆัง ตามลำดับนะครับ ส่วน คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหนังสือ นะครับ ที่เป็นหนังสือรวมวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ที่ได้รับการปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งมา ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมียอดอยู่ด้วยกัน3เล่มนะครับ ราคาที่แปะไว้ที่หนังสือเลยเนี่ยนะครับราคา 2,564 บาท นะครับแต่ตอนนี้นี่มีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ นะครับประมาณ 2,200 2,300 นะครับ ส่วนผมเนี่ยผมมียอดอยู่ทั้งหมด3เล่มนะครับ ผมแบ่งให้บูชา นะครับในราคา 2,200 บาท นะครับรวมส่งแล้วนะครับแพ็คให้อย่างดีไม่ต้องกลัวหนังสือจะเสียหายนะครับ เล่มละ 2,200 บาทนะครับ ใครที่สนใจก็ลองทักสอบถามมาได้นะครับ เป็นหนังสือที่ได้รับการปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว รันหมายเลขทุกเล่มนะครับจำนวนการสร้าง999เล่มนะครับ ทุกเล่มจะมีหมายเลข ความหนาของ หนังสือเนี่ยอยู่ที่250กว่าหน้านะครับ พิมพ์สีสวยมากๆเลย นะครับวัตถุมงคลต่างๆเนี่ย ก็จะมี ถือว่าเยอะนะครับ จะครบหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าก็ถือว่า เยอะนะครับผมเปิดดูแล้วก็ นะครับใครที่ อยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับของหลวงพ่อก็ หนังสือเล่มนี้ก็ถือว่า ตอบโจทย์อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ประวัติของหลวงพ่ออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี เสริมเข้าไปด้วยนะครับ บรรจุอยู่ในกล่องอย่างดี นะครับมีความหนานะครับ ดังนั้นนี่ ในกลุ่ม Facebook ผมไม่แน่ใจว่า ยังมีอยู่ไหมหมดแล้วก็หมดเลยนะครับคือมีแค่3เล่มเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ซึ่งหนังสือเนี่ยนอกจากจะ ให้ความรู้แล้วนะครับยังถือว่าเป็นวัตถุมงคลอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า หลวงพ่อท่านเสกให้อย่างดีนะครับ ถึงได้มีการส่งมอบนะครับดังนั้นนี่ นอกจากจะเป็นหนังสือที่มีคุณค่าแล้วก็ยังเป็นวัตถุมงคล ให้เพื่อนๆได้เอาไปบูชาบนหิ้งได้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่8แล้วนะครับ สำหรับคำทำนายดวงชะตา ตามตำราพรหมชาตินะครับ ซึ่งคลิปนี้นี่สำหรับผู้ชายที่มีอายุ 20 32 44 56 68 ส่วนผู้หญิงที่มีอายุ 18 30 42 54 66 78 ปีนี้ตกเรือนเทวดาขี่เต่านะครับ นั่นหมายความว่าปีนี้จะสำเร็จสูงนะครับชีวิตดีเพราะบริวารและคนรอบข้าง ปีที่แล้วชาติที่แล้วหรือภพชาติใดที่ผ่านมา ที่เคยช่วยเหลือคนไว้ เคยช่วยคนตกทุกข์ได้ยากหรือสัตว์ต่างๆที่เราเคยให้ชีวิตเขามาปีนี้เขาจะให้คุณเพราะปีนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินจะ มีคนเข้ามาช่วยเรา การมาช่วยมีโอกาสในหลายๆด้านมากนะครับเช่นอาจจะมีเงินมาช่วยเหลือเราเอาเงินเอาทองมาให้เอาโชคเอาลาภมาให้หรือเป็นคนที่ เป็นหนี้อาจจะเจรจาเป็นตัวกลางในการผ่อนผันหนี้ทำให้เราสามารถเบาบางลงได้ คนที่มีเงินอยู่แล้วก็จะมี คนมาเสนอโอกาสให้เสนองานเสนอกิจการต่างๆมาให้จะทำให้เราต่อยอดด้านการเงินในชีวิตได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับคนที่ทำกิจการปีนี้กัลยาณมิตรและคู่ค้าในอดีต ปรากฏเข้ามานะครับจะเข้ามาพร้อมโอกาสดีๆให้เรานะครับเขาจะชักชวนเราสร้างธุรกิจอะไรบางอย่างทำให้เราเติบโตงอกเงย งอกงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับดูแลกัลยาณมิตรให้ดีนะครับดูแลบริวารให้ดีแต่ในปีนี้นี่เป็นปีที่เรา จะยุ่งเกี่ยวกับผู้คนเยอะมากนะครับคนจะเข้ามาหาเราเยอะมันจะมีคนบางส่วนที่เห็นว่าเรากำลังเติบโตอาจจะ หยิบฉวยโอกาสจากเราเพราะฉะนั้นนี่คัดคนเข้ามาในชีวิตให้ดีนะครับคนที่ทำกิจการร้านค้าต่างๆนะครับมีบริวาร นะครับบริวารคนไหนที่สร้างปัญหาให้องค์กรนะครับหรือสร้างความแตกแยกนะครับพยายามจัดการให้ได้นะครับ จะได้ไม่มีปัญหาในการเติบโตครั้งนี้ในชีวิต อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนนะครับคือให้ระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ภายในบ้านนะครับเพราะปีนี้จะเป็นปีที่เราทำงานเยอะนะครับเกี่ยวข้องกับผู้คน มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เรามีเวลาในการดูแล นะครับความสัมพันธ์ ของเราในครอบครัวเนี่ยนะครับอาจจะดูแล คนอื่น ไม่ทั่วถึงนะครับอาจจะต้อง ดูแลในบ้านให้ดีนิดนึงนะครับทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับดังนั้นนี่เรื่องของครอบครัวก็สำคัญ นะครับ อย่าทำงานจนลืมครอบครัว นะครับปีนี้นี่เน้นการทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาช่วยเหลือสัตว์ นะครับหรือทำที่มูลนิธิเด็กหรือคนที่ด้อยโอกาสต่างๆนะครับแล้วก็มาปรับฐานดวงให้ดีนะครับจะทำให้ปีนี้เป็นปีทองอีกปีนึงของเราเลยนะครับ สำหรับท่านที่นะครับผ่านเข้าไปเที่ยวที่เขาใหญ่ นะครับ ใกล้ๆกับโรงแรมคีรีมายาเนี่ยนะครับก็จะมีวัดวัดหนึ่งนะครับชื่อวัดโต่งต้นนะครับ ถือว่าเป็นวัดดังในบริเวณนั้นเลยนะครับก็จะมีหลวงปู่ศรีนะครับเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นั่นนะครับท่านสามารถที่จะทำนายทายทักดวงชะตาตามตำราพรหมชาตินะครับได้อย่างแม่นยำนะครับอันนี้ก็คือความเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อน นะครับ จะ แม่นไม่แม่นอะไรยังไงก็ถ้าผ่านเข้าไปก็ลองไปดูได้นะครับไม่เสียหลายนะครับถือว่าไปทำบุญนะครับ ในวัดนี้ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับสายมูก็อย่าพลาดนะครับสายเสี่ยงโชค นะครับแล้วก็ร่วมกัน ทำบุญนะครับสร้างบันไดเพื่อจะขึ้นไปสักการะหลวงพ่อทององค์ใหญ่ นะครับก็ถือว่าเป็นมหาบุญ ใครที่สนใจนะครับหรือไปไม่ได้ก็หมายเลขบัญชีขึ้นให้แล้วนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่นี้ให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ได้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน